และสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของเด็กง่วงค่ะ ไปกันที่งานประกวด Santa Kids ทูตน้อยเพื่อเพื่อนด้อยโอกาสนะคะเป็นการค้นหาทูตน้อย Santa Kids ไปปฏิบัติภารกิจนำรายได้จากการจัดงานเนี่ยไปมอบให้กับมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือเด็กที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งด้วยนะคะประกวดกันหลายชุดเลยค่ะมาถึงชุดสุดท้ายหนูๆมาในชุดซานต้าซานตี้สงสัยว่างานนี้จะประกวดกันนานนานดูสิคะหนูหนูกองเชียร์พากันหลับคาอกแม่นี้ก็หลับอีกคนนึงค่ะและไม่เว้นแม้แต่บนเวทีดูค่ะหนูจ๋ากำลังประกวดอยู่นะคะยังหลับกันได้นี่สับประงกโชว์อีกต่างหาก พอถึงคิวเดินค่ะหนูยังละเมอเดินไปกับเพื่อนๆได้อีกโอ้โหเก่งนะเนี่ย
ค่ะแล้วก็ซานต้าของเรานะคะมีทั้งหมด
Okay. Okay. Yeah.
หนูจ๋ารับรางวัลซานต้าหลับดีเด่นไปก่อนเลยนะคะ